สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะทุกคนค่ะ วันที่สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคนวันศุกร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการจอเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านแยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ก่อนอื่นนะคะเจจะพาไปดูวันที่หนึ่งก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่หนึ่งนะคะ จะให้เด่นหนึ่งและศูนย์มาเก้าสี่แปดเก้าสี่ นะคะ ทุกคนหลุดนะคะพี่น้อง มาเข้าเก้ากับแปดรอบบ่ายเลขเด่นประจำวันหลุด รอบบ่ายจะให้เก้าและแปดมาสองศูนย์สองหนึ่งสามหลุดทุกคนมาเข้าศูนย์กับหนึ่งของรอบเช้า ทุกคนวันนี้สลับกันมา โอ้ยเนาะค่ะทุกคน เมื่อวันนี้หลุดนะคะ ทุกคนค่ะหุ้นจีน วี ไอ พี หลุดแบบไม่มีเยื่อใยเลย เออหุ้นนิเคอิก็หลุด หุ้นนิวีก็หลุดนะคะ ทุกคนอยากหยุดก็หยุดพักได้เนาะพี่น้อง มันเข้ามาหลายมือแล้วพี่น้องค่ะเพิ่นอยากพักผ่อนพี่น้อง ไปต่อลุ้นต่อวันที่สองขอให้ เอฟ ซี โชคดีเหมือนเดิมถ้าท่านชอบนะคะ ไม่ชอบผ่านค่ะ สำหรับวันที่สองจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้สามและสองมาดูความน่าจะเป็นสามเจ็ดเจ็ดสาม สามหกหกสาม สามหนึ่งหนึ่งสาม สามเก้าเก้าสาม สามสี่สี่สาม สามแปดแปดสาม สองสามสามสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง สองหกหกสอง สองหนึ่งหนึ่งสอง สองสี่สี่สอง สองเก้าเก้าสอง เด่นรอบบ่ายอยู่ที่เจ็ดและหก เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ด หกค่ะหกสามสามหก หกสองสองหก หกหนึ่งหนึ่งหก หกหก หกศูนย์ศูนย์หก หกห้าห้าหกนะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ มาดูคู่ตะเด่นกันค่ะสามสองเจ็ดหกนะคะ สามเจ็ดเจ็ดสามสามหกหกสามสองสามสามสองสองเจ็ดเจ็ดสองสองหกหกสองเจ็ดกับหกเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดหกสามสามหกหกสองสาม หกสองสองหกนะคะ เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกๆคู่ที่ชอบนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่ หกกับหนึ่งนะคะเบิ้ลประจำวันคือหกหกและหนึ่งหนึ่ง เลขหกกับเลขหนึ่งนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้าสามและสองเด่นประจำวันหกและหนึ่งเป็นสามหกหกสาม สามหนึ่งหนึ่งสาม สองค่ะสองหกหกสอง สองหนึ่งหนึ่งสองนะคะ เจ็ดกับหกและหกกับหนึ่งเป็นเจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ติดคู่ตัวเด่นเจ็ดหกหกเจ็ดหกค่ะหกหกหกหนึ่ง ติดเลขเบิ้ลประจำวันเลขเด่นประจำวันประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มักก็ตามได้ค่ะพี่น้องค่ะบ่มักบ่ชอบให้พี่น้องเลื่อนผ่านค่ะสถิติมีเขามีหลุดทุกมือค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้เข้าทุกมือแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมือเนาะจ้า ค่ะทุกคนสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ vip นะคะวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันศุกร์ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมา สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะโชคโชคมันมันสุขทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ